สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการทำขนมไทยยอดนิยมง่ายๆมาฝากกันนะคะ หลายคนคงจะชอบกับขนมทองหยอดทองหยิบฝอยทองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำขนมทองหยิบกันค่ะ หลายคนคงชอบด้วยความที่สวยงามเหมือนดอกไม้ของเขาและคิดว่าทำยาก แต่วันนี้นะคะจะมาสอนเคล็ดลับโดยที่เราใช้แค่ไข่ไก่ในการทำแล้วก็รสชาติไม่หวานมากนะคะ อร่อยมากๆเลย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต้นเราจะทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ ในส่วนของขนมทองหยิบเนี่ย เขาจะมีน้ำเชื่อม2อย่างด้วยกัน เป็นน้ำเชื่อมที่เราไว้โรยทองหยิบตอนที่เรา โรยไข่ลงไป แล้วอีกอันนึงก็คือเป็นน้ำเชื่อมหลังจากที่เราเซตตัวทองหยิบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาแช่ไว้เพื่อให้เขาคลายความร้อน มาดูสูตรน้ำเชื่อมที่เราไว้ใช้โรยไข่กันนะคะ เราจะใช้ปริมาณน้ำตาลทรายเนี่ยเท่ากับปริมาณกับน้ำเปล่า วันนี้ใช้ที่ 750 มิลลิลิตรของน้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลทราย 750 กรัมค่ะ จากนั้นถ้าเพื่อนๆมีใบเตยนะคะ ก็ใส่ใบเตยลงไป แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นสารแต่งกลิ่นได้ค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะ เราก็นำตัวใบเตยเนี่ยออกค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมที่ไว้ใช้แช่หลังจากที่เราทำทองหยิบค่ะ มาดูในส่วนของน้ำแช่ตัวทองหยิบนะคะ ก็วันนี้ทำครึ่งสูตรค่ะ แต่ว่าถ้าสูตรเต็มก็คือน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร กับน้ำตาลทรายนะคะ 400 กรัมค่ะ จากนั้นก็ต้มจนกระทั่งตัวน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ ต่อมาเรามาเตรียมในส่วนของไข่กันค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 100% เลย แต่ว่าบางคนอาจจะชอบไข่เป็ดก็สามารถผสมไข่เป็ดได้เพื่อให้ได้สีสวยงามมากขึ้นค่ะ งั้นเราจะแยกในส่วนของไข่แดงนะคะ ออกจากไข่ขาว ซึ่งตัวทองหยิบก็จะทำคล้ายๆกับฝอยทอง เราจะใช้แต่ตัวไข่แดงค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะตีผสมตัวไข่แดงให้แตกออกจากกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตีให้เขาขึ้นฟูค่ะ ในส่วนของทองหยิบนะคะ เราจะแค่ตีจนกระทั่งไข่เนี่ยเขาขึ้นฟูเป็นเนื้อนวลสีออกครีมๆนะคะ เราก็จะนำมาหยอดค่ะ นะคะ พอได้ลักษณะครีมแบบนี้เราก็นำไปหยอดกันค่ะ จากนั้นเราจะนำตั้งตัวน้ำเชื่อมนะคะก่อนหยอดนะคะ
โดย
ตั้งน้ำเชื่อมให้เดือดเลย จากนั้นปิดแก๊สค่ะ ตัวที่เป็นฟองเขาก็จะเบาลง แล้วเราจะถึงทำการหยอดลงค่ะ ในการหยอดก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ที่เราทานข้าวเลย ก็ค่อยๆหยอดไป แล้วก็คือถ้ากระทะเราใหญ่นะคะ เราก็หยอดให้เขาห่างๆกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมาชนกันแล้วก็ติดกันค่ะ จากนั้นเราก็จุดไฟนะคะ โดยใช้ไฟกลางค่ะ ก็ทำจนกระทั่งต้มจนกระทั่งตัวทองหยิบของเราเนี่ยมีความฟูขึ้นมานะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อให้เขาสุกอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พอฟูประมาณนี้เราก็กลับด้านค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปอีกประมาณ 2 นาทีนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วค่ะ ในระหว่างนี้เราก็เตรียมนำน้ำเชื่อมใสนะคะ มาไว้ข้างๆ พอครบ 2 นาทีเราก็จะตักในส่วนของทองหยิบเนี่ยลงไปไว้ในน้ำเชื่อมใสค่ะ นี่นะคะ ครบ 2 นาทีก็ตัวทองหยิบของเราก็สุกนะคะ ก็ช้อนขึ้นมาไว้ในน้ำเชื่อมใสค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ที่ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้เขาคลายความร้อน แล้วก็ อุ้มในส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยเข้าไปค่ะ ก่อนหยอดครั้งต่อไปก็ใช้ตะแกรงนะคะ ในการช้อนพวกสิ่งที่มันเป็นเศษอะไรเงี้ยขึ้นมาให้หมดค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็คือทำให้น้ำร้อนแล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็หยอดตัวทองหยิบเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาเราจะมาทำการจับจีบกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นทั้งหมด 5 จีบ เพื่อนๆสามารถทำเป็น 4 จีบหรือ 5 จีบก็ได้แล้วแต่เราชอบ แต่ส่วนตัวคิดว่า 5 จีบก็จะสวยนะคะ เราจะนำด้านเรียบเนี่ยไว้ข้างล่างนะคะ โดยในตัวของทองหยิบจะมี 2 ด้าน ด้านที่ฟูๆลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะไว้ข้างใน แล้วก็ด้านที่เป็นลักษณะด้านๆก็จะไว้ข้างนอกค่ะ จากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะ พยายามกะว่าให้ 5 จีบแล้วก็ขนาดเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบเอาน้ำเชื่อมที่มันติดอยู่ข้างในเนี่ยออกไปนะคะ ตัวทองหยิบของเราเนี่ยจะได้ไม่หวานมากค่ะ พอได้จีบลักษณะนี้เราก็ใส่ในถ้วยเลย แล้วก็พักทิ้งไว้ตัวทองหยิบของเราเนี่ยก็จะเข้าทรงค่ะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการจับทรงให้เขา เป็นดอกเป็นกลีบชัดเจนลักษณะนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมทองหยิบของเรา ชื่อเป็นมงคลรสชาติอร่อย แล้วก็ไม่หวานมากหวานกำลังดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ